สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูกัญญารัตน์วงศ์สวัสดิ์หรือเด็กๆจะเรียกคุณครูแอลก็ได้นะคะ คุณครูแอลสอนวิชาดนตรีไทย วันนี้เราจะมาเรียนการขับร้องเพลงง่ายๆกันนะคะ วัตถุประสงค์ในการขับร้องเพลงก็คือให้เด็กๆสามารถขับร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะทำนอง แล้วก็ไพเราะนะคะเด็กๆการที่เราจะขับร้องเพลงได้ไพเราะ เด็กๆจะต้องมีหลักในการฝึกปฎิบัติ สาม ข้อใหญ่ๆง่ายๆนี้นะคะเด็กๆอันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆจะต้องขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลง หรือเนื้อร้องนั่นเองนะคะ สอง เด็กๆก็ต้องขับร้องเพลงให้ตรงกับจังหวะนะคะ และ สาม เด็กๆจะต้องขับร้องเพลงให้ถูกต้องตามทำนองของเพลงนะคะ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพลงอย่าเกียจคร้านเนี่ยนะคะ ขั้นตอนในการขับร้องเพลงก็ร้องเนื้อเพลงให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราก็จะมาอ่านเนื้อร้องกัน แล้วก็ทำจังหวะด้วย ตรงสัญลักษณ์บวกนะคะ เด็กๆก็ตบมือตามจังหวะนะคะ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หาย ไม่ทำงานหลบหลีกงาน ด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบาย แก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ ขอทำนายว่าไม่เจริญเนื้อเพลงก็ประมาณนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าความหมายของเนื้อเพลงเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร และถ้าเกิดเราจัดประเภทของเพลงจะเป็นเพลงประเภทเพลงสอนใจนั่นเองนะคะ ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนั่นเอง การทำงานก็คือไม่ให้หลบหลีกงาน คราวนี้มาดูว่าเพลงนี้ร้องอย่างไรเดี๋ยวคุณครูแอ๋วจะร้องเป็นตัวอย่างให้เด็กๆฟังสักสองรอบนะคะ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญขอทำนายว่าไม่เจริญ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญขอทำนายว่าไม่เจริญ เอาละค่ะคราวนี้เราก็จะร้องกับดนตรีกันนะคะ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญขอทำนายว่าไม่เจริญ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญขอทำนายว่าไม่เจริญ เป็นไงบ้างคะเด็กๆคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะไปฝึกขับร้องไปทบทวนนะคะในเรื่องของการขับร้องเพลงง่ายๆกันนะคะอย่าลืมไปทบทวนนะคะโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ